มาพบกับน้องรุ้งนะคะในทีมงานถามน้องรุ้งว่าก่อนที่น้องรุ้งจะเข้ามาทำธุรกิจประกันชีวิตน้องรุ้งทำเกี่ยวกับอะไรมาก่อนคะ
ก็ทำบริษัทเอกชนค่ะ นำเข้าไวน์ ก็อยู่ในส่วนของ store ค่ะ
แล้วพอน้องรุ้งได้ทำเป็นพาร์ทไทม์กับที่ไทยประกันชีวิตน้องรุ้งได้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงในชีวิตบ้างคะ
ก็ส่วนหนึ่งก็คือแบบว่าเราได้มีเวลาในการที่แบบว่าพูดคุยกับพ่อแม่มากขึ้น แล้วก็มีรายได้เพิ่มอีกกระเป๋าที่ สอง
ในการที่แบบจะเดินต่อไปในธุรกิจประกันชีวิตมีเป้าหมายแบบไหนบ้างคะ
ก็คือเราก็อยากก้าวหน้าเนาะในการทำงานทำธุรกิจ ก็คือเราไม่ได้ว่าเราอยากทำงานประจำไปตลอดชีวิตใช่ไหมคะ ก็คือเราก็อยากมีธุรกิจเป็นของเราเอง ธุรกิจอะไรที่มันสามารถทำให้เรามีรายได้ แต่ไม่ต้องลงทุนเยอะ เราใช้แค่เวลาหลังเลิกงานของเราอะ สอง ก็คืออยากประสบความสำเร็จให้เร็วที่สุด ให้ทันคนที่เรารักอะยังมีชีวิตอยู่ให้ภาคภูมิใจค่ะ
ก็คือ ให้ อ๋อยอดเยี่ยมค่ะก็คือให้ทันเวลาสำหรับคนที่เรารักนะแล้วน้องรุ้งอยากจะฝากอะไรเพื่อนๆที่สนใจในการที่จะเข้ามาทำธุรกิจประกันชีวิตบ้างคะ
ก็อยากฝากถึงคนที่แบบเรียนรู้ชอบเปิดโอกาสให้กับตัวเอง ทำสิ่งใหม่ๆอะ ทำอะไรก็ได้ค่ะ ที่ทำให้เราประสบความสำเร็จเร็วที่สุด เพราะว่าธุรกิจเนี้ย เพียงคุณใช้เวลาหลังเลิกงานแค่ สอง ชั่วโมงให้กับตัวเอง สามารถทำให้คุณมีรายได้เพิ่มอีกกระเป๋าหนึ่งอะ สามารถทำให้ชีวิตคุณภาพชีวิตของคุณอะดีขึ้นได้ค่ะ
ค่ะแล้วก็มาอยู่ในทีมของพี่เพลิร์นน่ะค่ะน้องรุ้งแบบได้อะไรบ้างคะ
ก็คือได้เกี่ยวกับการทำงานเนาะ คือเราต้องมีวินัยในการอยู่กับทีมพี่เพลิร์นอะ บอกได้เลยว่าเป็นทีมที่ดีมาก มีระบบการทำงานที่ถูกต้อง และมีพี่เลี้ยงในการกำกับดูแลด้วยค่ะ
ใจเนี่ยเขาต้องทำยังไงบ้าง
ก็เข้ามาในการเรียนรู้เนาะว่าทุกอย่างมีขั้นตอน เข้ามาศึกษาและก็เรียนรู้กับระบบการทำงานของทีมเราได้นะคะ ใครสนใจ inbox มาได้เลยค่ะ